หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับเนาะ ก็มาเริ่มยามเบ็ดกันต่อนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องชายเพิ่นก็ได้กลับแล้วครับ ต่างมามากินข้าวปลาน้ำกันนะครับเนาะ ผมก็ยามเบ็ดต่อนะครับทีนี้ เบ็ดหลังนี่คือตอนนี้แหละพี่น้องนะ เอาเด้อ <laughs> ตอนนี้ล่ะแต่ว่าหักปลาหักบ่มีนะครับปลาหลุด ถอนดีครับ นี่นะครับพี่น้องเด้อ เบ็ดลังนี้นะครับเด้อดึงถอนรู้สึกว่าปลาดึงถอนนะครับเด้อ แล้วก็ลากมาแกฟังนะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นปลาอหย่างนะครับเด้อ นะครับเด้อ ดึงแห้งครับเนาะ โอ้ย โอ้ยอีกาใหญ่ครับอีกา ปลากาครับปลากาปลา แม่เอ็ดเปียดแล้วครับมึงดู นานๆที่จะได้เห็นหน้านะครับปลาชนิดนี้ แม่ไข่ครับแม่ไข่ของปุ่งแล้วมึง เดี๋ยวครับพี่น้องนะ กระโดดเหนือนะครับ ปลากระแยงได้สวยนะครับนะ ขอปลดกันนะครับเด้อ ครับสำหรับรังนี้ก็เถืออยู่ได้พี่น้องเด้อ ปากกา ปากกาอีกแล้ว สองตัวแล้วเด้อ นี่ลอง ถือปากกานี่ก็ไข่อยู่เด้อไข่ก็บ่ถือ ครับสำหรับไม้ที่ใส่นะครับนะก็เป็นไม้นี้นะครับนะ ไม้ห่วยนะครับนะแต่ว่ามื้อนี้ ก็ แก่เซ็งนะครับ มาหากินข้าวปลาเนาะครับพี่น้องเนาะ น้ำหวยนะครับ น้ำหองนะครับเนาะ ก็เป็นเวลาเที่ยงๆนะครับ สองเที่ยงเที่ยง ลองเบิ่งหลังนี้นะพี่น้องนะก็ใส่ไปข้างนะพี่ครับ สี่หาประมาณสี่หาหลัง หล่อน ไม่มีอย่างเลยครับมึงเด้อ หลังนี้นะพี่น้องเด้อ นี่ นี่ <laughs> รอบเที่ยงรอบเที่ยงโดนปลาอีกาดีแฮง ปลากาเลยครับ หลายตัวเด้สามตัว แล้วก็ขะแยงนะครับ รอบนี้ครับ ของหางไม้ ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ของหางไม้ติดเน็บเลย หมุนหมุนหมุนกันครับ โอ้ ถ้ามีปลากก็สิหลุดแล้วนะ ยันดวงเบ็ดโอ้ยดวงเบ็ดหักพี่น้อง หักเรียบร้อย จะ ใช้งานมาได้ไปอีกหลัง หลังนี้ก็ใส่ตื้นเตือนนะพี่น้อง นะเป็นเตือน แต่ว่าเป็นหก ก็ลุ้นกันครับว่าจะโดนปะ เอาโดนใจพี่น้อง <laughs> ตื่นตื่น เออเรียบร้อยเลยค่ะเนี่ย กำลังนี้นะครับ ต่อไปโพ้น อีกสองสามหลังนะครับนะ กลับมาลุ้นหลังนี้ก็ต่อนะครับ เงียบพี่น้อง หล่อน ยามลายเทียกับหล่อนลายเทียครับหลังนี้ ครับหลังนี้ ผมซื้อว่าตีงนะพี่น้องนะ เหมือนครับลุ้นครับ เอ้ย นั่นนะครับสวยๆครับสวยๆ แม่งามครับแม่งาม นี่อู้ ไข่ยงพุงได้พี่น้องเลย เอาปลดนะครับจ้ะ ครับสำหรับในตอนนี้นะครับจ้ะ ผมก็ได้ย้ายมาใส่ไม้ใหม่นะพี่น้อง หลังจากที่ใส่ ไปใส่มานะครับเพิ่นเพิ่นหล่อนอย่างเดียวนะครับเพิ่นกินบ่ทัน ไอ้ ปลาซิวนะครับเนาะปลาซิวอ่าวก็เลยย้ายมาทั้งลมนะพี่น้อง ก็มาลองใส่ทั้งลมเบิ่งครับว่า ก็มาลองใส่ทั้งลมครับว่าจะเป็นจังไดนะครับครับไม้นี้นะครับ หกดีดี นะครับก็เรือหลังสุดท้ายเลยครับจ้ะ เดี๋ยวใส่เสร็จก็เฮาก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับเนาะ ขี่เรือมาดีๆนะครับพี่น้อง กะ คุณนะครับเนาะมองเริ่มต้นยามนะครับเป็นหลังแรกนะครับเนาะแต่พอผมผ่านมาตรงนี้นะครับ ผมเห็นมา เป็นกระตุกดาบนะคันเบ็ดเป็นกระตุก นะครับนั่นนั่นนั่น เห็นปะ โอ้โหว่าเป็นปลาอย่างนะครับดินแห้งแห้ง เห็นไหมพี่น้องกระตุกขนาดเลย นั่นนั่น กระตุกแบบแห้ง นั่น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  โอ้ ขาแยงคือเก่านะครับเนาะ ครับปลาที่สะสมนะครับได้ สะสมแต้มครับหลังจากติดปีงกินตอนเที่ยงแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็มาเริ่มหาใหม่ตอนบ่ายนะครับ ครับก็หลังจากยามหลังนี้แล้วนะครับเนาะ ก็มาลองยามหลังนี้นะครับนะ ผมใส่ ดิบน้ำใบเด้อ แต่ว่าคันเบ็ดจะอยู่ใส่บุล่ะ ผมใส่จำน้ำไว้ครับ ยกขึ้น เบาครับ กะบ่มีอย่างนะ ก็ยังบ่หลอนนะพี่น้องนะ เงียก็ยังคือเก่า นะครับหลังนี้ กลับมาเบิ่งหลังนี้อีกนะครับ เป็นจิตตีงมาพี่น้อง ก็เห็นเงียบๆเนาะ กับพ่อแน่ ก็หลอนได้พี่น้องนะ หลังนี้บ่ถือก ก็มารอชมผลงานสองหลังนี้แล้วนะ ผมว่าเพิ่นมีปลาเนาะ ปลากระแยงอยู่ ยามยามได้กับบ่พลาดจักเที่ยนะครับ ก็เลยใส่ถิ่มไว้สองหลังเลย รอบนี้จะเป็นยังไงพี่น้อง <laughs> รอบนี้มิดจีรี แต่ว่าก็มาเบิ่งหลังข้างกันนี่นะพี่น้องนะ ตะกี้นะครับเนาะ อุ้ยโดนนะพี่น้องเด้อ แม่งามครับดู แม่ใหญ่เลยครับดู อุ้ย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  ไข่เป่งเป้งนี่ อุ้ยแม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ ไข่แยงแม่ใหญ่ครับ ขอปลดครับ ครับต่อไปก็มายาม เริ่มยามกันต่อเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับไม้ไม้ไม้ด้วยพี่น้องนะ ที่ผมใส่นะครับ นี่ครับหลังแรกแหงมานสิมานบ่เนาะ นี่ครับสองหลัง กระหล่นบ้างพี่น้องนะ ถือว่า ติงอยู่พี่น้องติงอยู่ ติงอยู่หลุดแล้วไปจัก นั่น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  โอ้ย เป็นปากกาพี่น้อง ปากกากินยำแรงปะ ตกหลอบ ตั้งแต่บ่ายมาเนี่ยเนาะปากกาเอาดีครับ <laughs> สวยๆงามงามนะครับนะ เดี๋ยวขอปลดกันครับ ครับครับเป็นว่ามายามหลังนี้กันต่อเนาะพี่น้องเนาะ หลังข้างกันเนาะ แต่ว่ากระตุกได้พี่น้องกระตุกได้ มีกระตุกครับมีกระตุก เบาๆนะครับเนาะเบาๆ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  หลุดแล้วจัก นั่นนะครับโอ้โอ้ โอ้ยดินแบบแห้งโอ้ยโอ้ยคือดินแห้งเลยพี่น้อง เออเออ โอ้ยเนาะ เป็นปากกาอีกแล้วพี่น้องรอบคำ ปากกา ก็สะสมนะครับเนาะ ครับกับบอลลุ่นหลังนี้ต่อเด้อพี่น้องเด้อ คันใส่สูงสูงเขินน้ำขนาด ก็บ่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะ มีกระตุกปะ เงียบเด้อพี่น้องนะ หล่อนนะครับหล่อนเซ่อๆกลับมาหลุ่นหลังนี้กันต่อนะครับนะ หล่อนนะครับเด้อ พอถืออีกครับ ครับก็มาหล่นหลังนี้กันต่อนะครับนะ นี่ครับหลังนี้ครับ <coughs> เม็ดพี่น้อย บ้านมีอย่างอยู่ครับบ้านหลอนเลย ใส่ไปก็ครับ ไปหลังไม้ต่อครับ ครับหล่นล่างนี้แล้ว มิดทีลี ใหญ่ดีกว่าพี่น้องไง ส่วงนี้เพิ่นไม่ค่อยถึกเนาะเดี๋ยวผมเสียไปใส่ตรงเหี่ยวไผ่พุ่นนะครับถ้า ผมว่าป่าน่าจะไปสุกสมเยอะแถวเหี่ยวไผ่พุ่นนะครับ หลังได้หล่อนๆดีๆเดี๋ยวผมจะย้ายไปเลย ครับสำหรับลังนี้นะพี่น้องนะ กับผมว่า เป็นจังไดนะครับเนาะ แต่ว่าดึงขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่า จักถึงพอถึงอันนี้ผมโหนะครับ นี่ครับปลาขยังมักโยงหก นะครับเนาะ <laughs> เอ้า เป็นปลากดป่องนะพี่น้องนะ ปลากดหน่อย กินเนื้อกันครับปลากดหน่อย ครับกินเล็กใช่ไหม กินเล็กแล้วก็สิบหลอดแล้วนะครับเนาะปลดเอาเลย กับขยายไปเรื่อยนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำนิ่งนะครับเนาะน้ำนิ่งปลาเพิ่นบ่แล่นเขาฟังนะ ต้องแล่นมาสาใส่หกเอานะครับ อีกหลังนะครับเนาะ เอามาใส่นี่ครับ อาใส่หกเอาพี่น้อง มาถ้าฟุกพอประหลาดประลดเนาะ แต่ก็ห้าอยากเสียเหลือเกินประหลาดประลดก็ได้ บ่มีก็แต่เก่าพี่น้องเอ้ย หกหกแนวเนี่ย ประหลาดมากอยู่สมัยแต่เก่าเนาะครับเนาะ แต่เก่าแต่ก่อน ก็พยายามมันเก่าเหมือนเดิมกันต่อนะครับเนาะ ครับก็ใส่ไปได้ผลนะพี่น้องนะ ลงไปโพ้นไปสุดอยู่แถวคอไผ่พุ่นละครับ เฮ้ย ทำอะไรอยู่ ก็เป็นเขียดจิกนะครับเลย ปิ้วไปไวขนาด เป็นฟังไปเลย <laughs> หยอกมันเล่น กันนะครับหลังหนึ่ง มีการกระตุกบ่ครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง เงียบเลยครับ หล่อนด้วยกันครับมาทางลุมก็ได้ ก็มาหล่นลังนี้กันต่อครับ ก็ เงียบครับหล่อนไหม หล่อนซื่อๆ กลับมาลุ้นหลังเนียนต่อนะครับนะ ไฟซีซีแตกๆไฟอย่างนอก ไฟแตกเลยพี่น้องผลงานไฟแตกเนาะ กระตุกมือเลยพี่น้อง แต่ว่า ดันของนี่ที่เอาขึ้นได้ปะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต เอาขึ้นก่อนเด้อ ของใหม่แบบย่างจังเลย หลังนี้ก็จบเกมครับพี่น้องหักเรียบร้อย <laughs> ของใหม่ดึง ปลากระดึงอยู่ด้วยครับกระตุกกระตุกอยู่ แต่ว่าก็ บ่ได้ครับ เจอหากไผ่ ก็มาลุ้นสามหลังกันต่อนะพี่น้องนะ กับหลังนี้นะครับหลังหนึ่ง แล้วก็หลัง ข้างหน้านะครับก็หลังถัดไปโพ้นนะครับสามหลัง ในยอนี่สิโดนจักโตบ่ได้ มาลุ้นหลังนี้ก็ต่อครับก่อนครับ หลังแรกแหกมัน ไม่มีอะไรในกอไผ่ ครับสรุปหลังนี้ก็ยามมาได้ครับบ่โดน กลับมาเบิ่งหลังนี้เด้อครับเด้อ บ่มีดินเด้อพี่น้องเด้อเงียบกิ๊บ เงียบเลยครับ ถ้าเป็นแปลนเนี่ย บ่เห็นโต แปลน หกข้างเทิงครับแต่ว่าหากแปลนข้างล่าง ก็พยายามล้างผลต่อนะพี่น้องเนาะ เป็ดกะไก่สิเบิดแล้วครับเหลือหลังเดียวมั้ง ครับไปหล่นรอบใหม่นะครับเนาะ ต่ออีกรอบนะครับ ทางนี้เป็นจังใด เงียบพี่น้อง เงียบยังคือเก่า น้ำนิ่งครับปลาเลยบ่ค่อยกินเบ็ดดีนะครับนะ ปลาเพิ่นน่าจะอยู่ลึกนะครับเพราะว่าน้ำนิ่ง เพิ่นจะบ่มาเคลียร์ฝั่งคือตอนน้ำแห้งนะครับเนาะตอนฝนตกได้ดีช่วงที่มาใส่แรกๆนะครับเนาะช่วงนั้นปลาจะกินเบ็ดดีกว่านี้อยู่ครับส่วนนี้น้ำนิ่งแห้งครับบ่มีแทบจะบ่ไหลเลยครับเนี่ยปลาก็เลยหลบอยู่นำต้นไม้แน่แล้วก็อยู่ในตอลึกๆแน่นะครับปลาบ่ค่อยขึ้นฝั่งครับบ่ค่อยมาเซาเมื่อยนำฝั่งเนาะปลาก็เลยเป็นแบบนี้นะครับก็เลยกินอืดกินยากในจักหน่อยนะครับเนาะนี่ผลงานที่ได้ก็เป็นปลากาซะส่วนมากนะครับหลังจากกินข้าวแล้วเนาะครับเนาะข้าวเที่ยงแล้วก็ลงมายามแล้วก็ใส่แล้วก็ย้ายเบ็ดต่อนะครับเนาะก็ลุ้นอีกนะครับลุ้นอีกรอบใหม่เด้อพี่น้องนะเดี๋ยวมาพอได้ก่อน
เออออกเลย
โอ้ยพี่น้องเนาะ
โอ้สอง
โอ้
เยอะข้ากันเอ้ยมันบ่มีอันนั้น
มันไม่น่าใส่อีกต่างหาก
ว่าคนมาเสียไว้เนาะสองทุ่มมีพยายาม
ต้องจำยกขึ้นให้ควายมึงเนาะตัวนี้ไง
โว้ยก็ไปเลยเหรอโอ้
ใส่
มันของควายดินี่
พอมึงเนี่ย
จะทำนี่กูยังสิเอารุดบ่ได้เบ็ดเก่าซ้ำ
มึงเด้อพี่น้องเด้ออู้ใหญ่แฮงเด้อ
เบ็ดเก่าเลย
โอ้มาหัวโปกคักแต่โอ้ยใส่โลครับใส่โลแล้วครับเนี่ย
ดีตัวเดียวไหนไปเลย
ใหญ่แห้งอีหลีเด้อ
อย่างเดียวกัดเสียกอย่างเดียว
ใส่โลค่าศอกครับค่าศอกหัวโปลกปก
อ๋อตามกลับ
ไอ้ทรายมันไปใส่เหยื่อกับปู
บ่ได้ยามกลับมันเบิดเนี่ยพอดีมันมาบ่ตรงกันเบ็ดเบิดก่อนโอ้กี่เบ็ดเนี่ยเบิดก่อนกูเบ็ดเบิดบ่
ส่วนผมก็ยามเบ็ดต่อเนาะพี่น้องเนาะถึงสิบ่ได้ปลาคอใหญ่เราก็ได้ปลากาอยู่เนาะ ตัวแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะหลังแรกแหกหมานไหม
แล้วแรงคุณมึงมึงยางโอ้มันหยุด
โดนโดนพี่น้องน้องพี่น้องโดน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 ตึกตึกครับตึกตึกมีเด่นครับมีเด่นโอ้ยนี่ครับแย่งสะสมครับสะสมตัวบ่ใหญ่คือเพิ่นดอกเนาะแต่ว่าก็เอามวลเนาะ ครับเบ็ดตั้งเบิดนะครับผมผมก็ได้โกมาไว้ได้พี่น้องได้ โอ้มันไปสั้นเลยคนเนาะ ต่อไปเนาะ ครับนี่ครับผลงานนะครับที่ได้นะครับได้ ผลสรุปผลงานนะครับ ตกมาวันนี้นะครับเนาะก็ รู้สึกว่า เป็นปากกาซะส่วนมากนะครับเนาะ ปากกากินเบ็ดนะครับ ปลาขะแยงไม่ค่อยออกฤทธิ์ปานใดครับ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำนิ่งนะพี่น้องเนาะ น้ำเพิ่นนิ่งเกินนะครับ ปลาบ่ออกจากเหาะเนาะ ขนาดหาใส่ สถานที่ที่แบบว่า เพิ่น นั่นเนาะ เพิ่นมีเหาะมีเหอะเนาะครับเนาะ กับปักเขาทางในเลยก็ยัง บ่ค่อยกินนะครับส่วนมากก็เป็น ปลาซิวอ่าวนะ ส่วนมากจะไปทางหล่อนนะครับมากกว่า ส่วนมากก็สิหล่อนมากกว่านะพี่น้อง บ่ค่อยหมานคือทุกวันปานใดเนาะ แต่ว่าก็พอได้ แกงอยู่ครับ แกงปลาขะแยง ไปใส่หน่อไม้ก็แซ่บอยู่เด้อครับเด้อ กลางนี้นะครับแม่ไข่ๆมึงเด้อ ไข่ไข่แม่น ก็อีกส่วนหนึ่งเนาะก็ ย่างกินแต่ตอนเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง กับน้องชายเพิ่น ย่างกินกับน้องชายเพิ่น ก็เลยมาหา ช่วงบ่ายอีกเที่ยหนึ่งนะครับก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าปลา บ่ค่อยกินดีปานใดนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็ไปหมกหม้อได้นะครับหลายเติบอยู่เด้อ ก็สิเตรียมเก็บสัมภาระนะครับเนาะ นี่ครับ สุมไฟกินข้าวฟังตอนเที่ยงเที่ยงนะครับเนาะ มีขวดน้ำยังเหลือนะครับ ผม ผม ก็ขอกราบลานะครับ ลาพี่ลาน้องขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปด้วยเด้อ เมื่อยฮ้อนแดดหายใจบ่ออก สำหรับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีนะครับเด้อ
เมนูตอนเที่ยง พาไปในดิน